ญาติติดต่อได้แล้ว แรงงานไทยในอิสราเอลมีลูกปืนใหญ่ตกใส่ด้วย วันที่ เก้า ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ้านเลขที่ หนึ่งสามสอง หมู่ สิบเจ็ด บ้านซำตาวัน ตำบลหนองหญ้าราช อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ดอกเตอร์กัลยาณี ธรรมจารี นักสังคมสงเคราะห์ และนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายท่องเที่ยวศรีสะเกษ พร้อมด้วยห้าเสือแรงงาน พร้อมบุคลากรแรงงานลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวให้กำลังใจ นางสาวกัญญารัตน์สุริยศรี อายุ สามสิบเก้า ปี ภรรยานายโอวาทสุริยศรี อายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแรงงานไทยอยู่จังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล ซึ่งนายโอวาทสุริยศรีได้ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล โดยจัดหางานส่งไปเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับนายจ้างชื่อฟลาวเวอร์ ไม่พบประวัติการแจ้งการเดินทางอีกจนถึงปัจจุบันที่ถูกจับเป็นตัวประกัน โดยนางสาวกัญญารัตน์สุริยศรี อายุ สามสิบเก้า ปี กล่าวว่าตนขอฝากถึงรัฐบาลและทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ขอให้เร่งรัดในการช่วยเหลือสามีของตนและแรงงานไทยทุกคนในประเทศอิสราเอล ให้กลับมาสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยทุกคนอย่างเร่งด่วน เนื่องจากตนและครอบครัวญาติพี่น้องมีความห่วงใยนายโอวาทเป็นอย่างมากขณะเดียวกันนางสุจิตราชื่นสงวนอายุ ห้าสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าทับห้า หมู่ สิบสาม บ้านโนนม่วงใต้ ตำบลหนองราดย่า อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กล่าวว่า ขณะนี้ตนสามารถติดต่อกับนายถาวรวงแก้วอายุ สี่สิบ ปี แรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอล ซึ่งเป็นหลานชายของตนได้แล้ว โดยการติดต่อทาง Messenger เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของคืนวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งนายถาวรแจ้งว่าปลอดภัยดี ตนขอให้นายถาวรระวังรักษาตัวเองด้วย เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าจากนั้นนางสุจิตาได้โทรศัพท์ผ่าน Messenger ติดต่อพูดคุยกับนายถาวร ซึ่งนายถาวรบอกว่ามีลูกปืนใหญ่ สองถึงสาม ลูกตกลงมาในสวนที่ตนเองทำงานอยู่ แต่ว่าไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ขณะนี้นายถาวรทำงานอยู่กับเพื่อนคนไทยรวม สิบแปด คน ทุกคนปลอดภัยดี เนื่องจากทำงานอยู่แถบภาคกลางของประเทศอิสราเอล อยู่ห่างไกลจากบริเวณที่เกิดเหตุสู้รบกัน ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณฉนวนกาซา ซึ่งเป็นภาคใต้ของประเทศอิสราเอล ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากการสู้รบจำนวนมาก ส่วนข่าวสารการสู้รบยังเป็นข่าวเดิม ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันไว้แต่อย่างใด จากนั้นนายถาวรได้วางสายเพื่อที่จะทำงานต่อไป